อ่าตอนนี้เราก็อยู่กันที่กฤษฎากู๊ดคาร์ผมนะเป็นรถที่ใหญ่ที่สุดในเส้นกาญจนาในเรื่องของรถเชิงพาณิชย์รถตู้รถทำมาหากินลูกค้าวันนี้เราจะพามาอัปเดตสต็อกกันหน่อยช่วงปลายเดือนรถเราเห็นไหมตอนแรกแม่งอยู่เยอะมากแน่นมากแต่ตอนนี้เริ่มโล่งแล้วนะแล้วคันไหนยังเหลืออยู่คันไหนน่าสนใจบ้างเรามาดูกันนี่หูช้ำใจมากเลยว่ะเพิ่งไปตรวจเจอว่าเครดิตลูกค้ามีปัญหานิดนึงก็เลยไม่ได้ปล่อยไปคันนึงนะนี่เผื่อใครจะเอาไปดูแลต่อได้นะครับลูกค้าสติกเกอร์นี้ติดรอเรียบร้อยแล้วคืออะไรล่ะสติกเกอร์นี้เผื่อใครไม่รู้นะขอย้ำอีกทีละกันใครมีสติกเกอร์อันนี้อยู่ที่ท้ายรถนะครับลูกค้าถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีปีละหนึ่งครั้งล้างรถฟรีเดือนละสองครั้งนะลูกค้าหรือลุ้นรับตั๋วคูปองน้ำมันมูลค่าสามร้อยบาททุกเดือนตราบใดที่สติกเกอร์นี้ยังอยู่บนรถคุณนะครับลูกค้าเออเป็นไงสิทธิพิเศษเพียบเลยอ้าวคือใครอยากได้รถรถประเภทอื่นก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับผมนะรถห้องยงห้องเย็นเพียบเลยเนี่ยนี่นี่ก็เป็นตู้เบิ้มดูภายในดูภายในอ่ะพยางเก่าไปไม่ใช่ปัญหาแต่ตอนออกผมเปลี่ยนมือหนึ่งให้แอร์ยังใหม่ๆอยู่เลยพัดลมสามใบพัดแล้วเปิดเทียบข้างได้ด้วยไงตู้เบิ้มเปิดเทียบข้างถือว่าหายากมากๆครับผมนะถ้าในวงการรถตู้เย็นเขาเรียกว่า rare item เลยและนี่ก็หายากเหมือนกันไม่ค่อยเจอถูกไหมหรือว่าตู้เซฟความเย็นมันคือตู้เก็บความเย็นครับลูกค้านะเออเก็บอุณหภูมิทำไมถึงต้องมีช่องเล็กนิดเดียวเพราะว่าในกรณีที่เราหยิบของหยิบของลงเนี่ยไอเย็นมันจะไม่ออกไปหมดนะเปิดประตูใหญ่ปุ๊บไอเย็นมันออกมาหมดแน่นอนนะครับผมนะอันนี้ก็เอาไว้เป็นทางเลือกแครี่บอยอันนี้เป็นพื้นเรียบนะเป็นตู้แห้งนะครับลูกค้าเออยังไงสวยไม่สวยดูเห็นไหมแล้วตามมุมทุกอย่างอ่ะมีที่มัดเห็นมันมีที่มัดคือทำให้ขนของง่ายไม่พอมัดของได้ด้วยของไม่เด้งไปเด้งมาครับลูกค้าและพื้นพื้นเรียบไม่ต้องติดซุ้มล้อขนของสะดวกมีการบันดงบันไดทางขึ้นให้เรียบร้อยนะครับอันนี้มูลห้างได้นะรู้สึกสูงประมาณเมตรหกเองมั้งหรือจะเป็นนี่อันนี้น่าจะเป็นห้องเย็นปะไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะมีบันดงบันไดขึ้นบนข้างบนได้ด้วยนะครับสวยเลย พัดลมสามใบพัดสบายสบายผ้ายางใหม่ๆแล้วดูบันไดก็แข็งแรงนะเห็นไหมแข็งแรงทนทานลูกค้าเอ้ยกระทะกระทะผ่าป่ะนี่โอ้กระทะผ่าเรียบร้อยครับผมนึกว่าเผาลอยเออโอ้ยเอ้ยแจ๋วที่สวยมากเนี่ยปูกันลงกันรอยให้นะครับผมนะ แล้วตัวตู้เป็นไฟเบอร์น้ำหนักเบาเปิดที่ค่าได้ด้วยอันนี้เป็น Isuzu D-Max เครื่อง พันเก้าร้อย ปียี่สิบสามค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทไม่ เจ็ดหมื่น ไหนๆก็มานี่ละเปิดล็อกไหมชนนิดนึงชนนิดนึงอ้าวก่อนจะไปก่อนจะไปเกรสวยไหมเอาเป็นไงเอาเป็นว่าหารถห้องเย็นหารถ cargo box หารถอะไรก็ตามแต่มาที่กฤษดารับรองจบครบที่เดียวแน่นอนไม่ต้องไปที่อื่นพี่พี่ขับรถตามตะเวนแต่ละที่แต่ละที่มันเปลืองน้ำมันไปทำไมไปก็ไม่จบเปิดตู้เปิดดูเรื่องหลายคันเซลล์มันก็มองหน้าแล้วมาที่ผมครับยินดีให้บริการทุกอย่างเพราะว่าลูกค้าคือพระเจ้าเอาละใครอยากดูรถคันจริงก็เข้ามาที่กฤษฎากู๊ดคาร์ได้เลยนะพี่น้ำมีให้คุณเลือกมากกว่าหนึ่งร้อยคันนะครับผมนะแต่ถ้าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมก็ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ